สวัสดีครับ มาพบกันอีกแล้วนะครับ อี พี นี้ก็เป็น อี พี ที่หกแล้วนะครับ กับผมเฮียทูนนะครับ ร้านพิบูลประดับยนต์อุตรดิตถ์นะครับ วันนี้เราก็จะมาเปลี่ยนลักษณะการรีวิวเป็นสเกิร์ตกันบ้างนะครับ ในวัสดุที่ทำนะครับ มันก็จะมีลักษณะ อยู่สองจำพวกใหญ่ๆนะครับ ก็คือ เป็นไฟเบอร์หรือเป็นพลาสติก เอ บี เอส ก็คือเป็นตัวพลาสติกนะครับ ถ้าเกิดว่าในกรณีที่เป็นลักษณะเป็นไฟเบอร์นะครับ หลังๆมาเนี่ยเขาก็จะเริ่มมาทำเป็นงานที่เป็นสปอยเลอร์นะครับ ส่วนใหญ่จะทำที่เป็นสปอยเลอร์นะครับ เป็นไฟเบอร์นะครับ ที่เป็นพ่นสีรองพื้นมาแล้วนะครับ ถ้าสังเกตดีๆก็มาดูใกล้ๆนะครับ มันจะมีใยนะ ใยของไฟเบอร์ ลักษณะเป็นใยๆนะฮะ ก็คือพูดง่ายๆว่าถ้าเป็นไฟเบอร์เนี่ยมันจะขึ้นรูปง่ายนะฮะ ถ้าเป็นไฟเบอร์แล้วเป็นสเกิร์ตเนี่ยมันจะไม่ค่อยมีแล้วนะครับ เพราะว่า ไฟเบอร์ในการทำสเกิร์ตเนี่ยมันหนักนะฮะ ก็ไม่ค่อยนิยมกันแล้วนะ แบบนี้ก็คือเป็นไฟเบอร์ที่ตัวธรรมดานะฮะที่ยังไม่ได้พ่นสี ถ้าอันนี้ก็คือเป็นตัวพ่นสีนะฮะ ก็คือเอาตัวเมื่อกี้ที่เป็นนั้นไปไปพ่นนะฮะ สีก็จะเงาฮะ สีตามตัวรถนะครับ อันนี้ก็เป็นส่วนใหญ่ถ้าเป็นสปอยเลอร์ที่อยู่ท้ายรถนะฮะที่อยู่ฝากระโปรงท้ายเป็นชิ้นบนของรถเก๋งนะฮะ ส่วนใหญ่จะเป็นไฟเบอร์นะฮะ ถ้าเป็นงานก๊อป แต่ว่าหลังๆก็เริ่มมีพลาสติกแล้วนะครับ อ่า แล้วตัวตัวต่อไปก็คือเป็น พลาสติก พลาสติกที่ค่อนข้างจะได้รับความนิยม เพราะว่ามันมีราคาถูกนะครับ ก็คือเป็นพลาสติก สีงานะครับ เพื่อนๆลองดูนะครับเป็นสีงา พลาสติกสีงาเนี่ยลักษณะนี้ก็คือเขาเรียกพลาสติก เอ บี เอส Recycle นะครับ ก็คือการนำ ทำวัสดุรีไซเคิลมาอัดเป็นแผ่นพลาสติกนะครับ แล้วก็เอามาทำเป็นสเกิร์ตนะครับ เพื่อนๆจะถ้าลองดูสังเกตใกล้ๆเนี่ย มันจะบางนะฮะ มันจะไม่ค่อยหนาเลย มันจะบาง แต่ข้อดีของถ้ามันบางก็คือ น้ำหนักเบา ราคาถูก และก็ขึ้นรูปง่ายนะฮะ ในการขึ้นรูปที่ใช้ความร้อนในการขึ้นรูปเนี่ย เนี่ยฮะลักษณะเนี่ยที่มันทำเป็นร่องๆเนี่ยฮะ มันจะทำง่ายนะฮะ ใช้ใช้ความร้อนนะฮะ แล้วมันจะขึ้นรูปง่าย ถ้าสเกิร์ตงานที่ออกมาตอนแรกๆเนี่ย มันจะไม่ใช่เป็นงานพลาสติกรีไซเคิลนะ มันจะเป็นงานพลาสติก เอ บี เอส มันจะเป็นงานอย่างดีนะฮะ ถ้าเกิดว่าวันนี้ก็นี่เอามาให้ดูก็คือเป็นลักษณะเป็นสีดำ มันอาจจะเป็นสีดำหรืออาจจะเป็นสีขาวก็ได้นะครับ แต่ดูความหนานะฮะ ถ้าเทียบกับอันสีงาเมื่อกี้นะฮะ ลองดูความหนา จะเห็นชัดเจนเลยนะฮะ ว่ามันหนากับบางต่างกันมากเลยนะครับ ก็คือพูดง่ายว่าถ้าเป็นพลาสติกที่ไม่ใช่พลาสติกรีไซเคิลเนี่ย มันค่อนข้างจะขึ้นรูปแล้วก็ ค่อนข้างจะสวยงามกว่านะฮะ แต่เรื่องราคามันก็ มันต้องแพงกว่าอยู่แล้วฮะ ทั้งสองแบบก็คือเป็นพลาสติก เอ บี เอส เหมือนกัน แต่เป็นตัวรีไซเคิลกับตัว ถ้าเกิดว่าตามภาษาช่างก็จะเขาจะเรียกว่าเป็นเกรด A นะครับ ไปเป็นพลาสติก ถ้าเกิดว่าเป็นตามภาษาช่างเขาจะเรียกว่าพลาสติกงานพรีเมียมนะครับ ก็คือเป็นพลาสติกสีดำ ถ้าเกิดว่าตามภาษา ช่างก็จะเรียกว่าพลาสติก พี พี นะฮะ ดูสังลองสังเกตดูนะมันจะค่อนข้างหนา จะมีขายึด ที่แบบ แต่ว่าข้อเสียก็คือน้ำหนักมันจะเยอะนะฮะพลาสติกลักษณะนี้มันจะน้ำหนักเยอะ ในการยึดเนี่ยก็ดูต้องมีกาวสองหน้าในการช่วยพยุงนะฮะ เพราะว่าน้ำหนักมันค่อนข้างจะเยอะ ค่อนข้างจะมีน้ำหนักเลย แต่ว่าข้อดีก็คือมันมันหนามันจะขึ้นรูป ทำรูปทำอะไรมันจะสวยนะฮะ เงาเงาอะไรมันจะชัดเจน อันนี้ผมก็มาดู แต่ว่าพลาสติกลักษณะเนี้ย ก็คือมันจะเป็นของที่เป็นพรีเมียมแล้วก็มากับรถนะฮะ ถ้าเป็นรถอ่าเป็นรถรุ่นแต่ง ถ้าอย่างเป็น D-Max ก็เป็น D-Max X Series อย่างเงี้ยมันจะมากับรถเลยนะฮะ ก็คือพูดง่ายๆว่าถ้าเกิดว่าเพื่อนๆอยากหา อันนี้แนะนำว่าตอนนี้ตลาดบ้านเราอ่ะมีเป็นของเซียงกงหรือเป็นของมือสองเนี่ย เอาของมือสองเอามาซ่อมซ่อมนิดหน่อย แล้วก็มาทำสีแล้วก็ สามารถเอามาใส่รถเราได้นะฮะ ตัวสเกิร์ตนี่ก็จะมีลักษณะ ที่บอกนะครับ มีสองแบบใหญ่ๆ ก็คือเป็นพลาสติกกับเป็นไฟเบอร์ ส่วนพลาสติกนี่ก็จะมี สามรุ่น ก็คือเป็นพลาสติก รีไซเคิลค่อนข้างบางนะฮะ เป็นตัวเริ่มต้นของสเกิร์ต แล้วก็เป็นพลาสติกเกรด A นะฮะ เอ บี เอส เกรด A ก็คือไม่ใช่รีไซเคิลจะค่อนข้างหนาหน่อย แล้วก็เป็นพลาสติกตัวพรีเมียมนะฮะ เป็นพลาสติก พี พี ก็คือพูดง่ายๆว่าเป็นของที่เป็นของแท้ที่ติดมากับรถเลยนะฮะ ถ้าเป็นรถที่มีสเกิร์ตแถมมาส่วนใหญ่จะเป็นพลาสติก พี พี หมดเลยนะครับ ต่อไปก็จะเป็นการซ่อมบำรุงของสเกิร์ตนะครับ ก็คือสเกิร์ตที่เรา แนะนำไปก็จะมีตามนั้นนะฮะ แต่ต่อไปถ้าเกิดว่าสเกิร์ตในการซ่อมบำรุงของเพื่อนๆก็คือ ถ้ามันมีมามีการแตกมีการหัก ไม่ว่ามันจะเป็นพลาสติกรีไซเคิลหรือพลาสติกพรีเมียมหรือพลาสติก พี พี อะไรก็ได้นะฮะ ลักษณะการซ่อมก็คือสามารถซ่อมไฟเบอร์ได้นะครับ แต่ในการซ่อมไฟเบอร์เนี่ยอย่างตัวนี้นะฮะ เพื่อนๆเห็นฮะมันแตกเป็นสองชิ้นแล้ว แต่ถ้าเกิดว่าเรามาประกบกัน ปึ๊บ มันก็จะค่อนข้างสนิทนะฮะ ก็คือพูดง่ายๆว่าถ้าในกรณีที่เรา เกิดอุบัติเหตุในการชนในการเฉี่ยวในการอะไรเงี้ยแล้วถ้าเกิดเพื่อนๆเก็บชิ้นส่วน ของสเกิร์ตเนี่ยมาครบ มันค่อนข้างจะนำมาต่อได้นะฮะนำมาทำลงใยไฟเบอร์ในการซ่อมเพื่อให้มันเป็นรูปเดิมนะฮะแล้วเราก็พอพอซ่อมไฟเบอร์ปุ๊บเราก็ทำสีกบเราก็จะได้สเกิร์ตที่เหมือนเดิมตอนที่ยังไม่ได้ชนนะฮะสามารถซ่อมได้แต่ เพื่อนๆต้องจำไว้ว่าเราต้องมีชิ้นส่วนครบนะครับถ้าเกิดว่าชิ้นส่วนไม่ครบเนี่ย ในการปั้นในการซ่อมเนี่ยมันก็จะยากหน่อยนะฮะ ยิ่งถ้าเกิดแบบมันหายไป สักฝ่ามือนึงอย่างเงี้ยหายไปเยอะๆอย่างเงี้ยมัน คือมันซ่อมได้ครับจริงๆแล้วแต่มันก็จะไม่มันก็จะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ ในกรณีต่อไปก็คือ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเกิดอุบัติเหตุเฉี่ยวชนของสเกิร์ตหรือของกันชนหน้าหรือของอะไรจริงๆสิ่งที่เราต้องรู้เนี่ยก็คือรถ เราต้องรู้รถว่ารถเรารุ่นไหนปีอะไร แล้วก็ถ้าเกิดว่าจะให้ทางผมเป็นคนแนะนำก็คือให้ถ่ายรูปหน้ารถกับหลังรถ เต็มๆนะครับให้ชัดเจนแล้วก็ถ้าเกิดเป็นไปได้ก็ขอเลขคัสซีของรถก็คือเลขตัวถังนะครับ เลขตัวถังก็เดี๋ยวจะขึ้นให้นะครับก็คือเป็นอยู่ในใบพรบนะครับ ในใบพรบของรถที่เพื่อนๆต่อทุกปีที่เป็นสีสีเป็นสี่เหลี่ยมนะครับจะมีเขียนว่าเลขตัวรถ แล้วข้างล่างมันก็จะมีเบอร์ เขาเรียกละเขาเรียกเลขตัวถังรถนะครับ ถ้าเกิดว่าเรามีตัวนั้นเราก็จะรู้เลยว่ารถเป็นรุ่นไหนรุ่นยี่ห้ออะไรแล้วก็เป็นปีไหนอะไรยังไงละเอียดเลยนะเราจะรู้เลยว่าเราต้องใช้สเกิร์ตของแบบไหน แล้วก็ต่อไปก็คือเราต้องมีเบอร์สีรถนะครับ คือรถเนี่ย จะสีขาวสีดำสีบรอนซ์อะไรอย่างเงี้ย สีของแต่ละยี่ห้อเนี่ยมันจะคนละเบอร์กันนะครับ ถ้าอย่างที่ผมเคยขายบ่อยๆก็อย่างรถโตโยต้า ถ้าเป็นรถโตโยต้าก็คือ ขึ้นให้รูปให้ดูนะฮะมันจะมีแผ่นเพจแล้วมันจะมีบอกเลข บอกเลขตัวรถแล้วก็มันจะมี color นะฮะแล้วใต้ color มันจะมีเบอร์เป็นสามเบอร์เป็นตัวอักษรผสมกับตัวเลขถ้าเกิดว่าเรามีเบอร์แล้วมันมีรุ่นรถที่ถูกต้องนะฮะถ้าเกิดเพื่อนๆจะสอบถามใต้คอมเมนต์เนี่ยก็ขอเบอร์ เบอร์สีนี่ด้วยขอรูปหน้ารถหลังรถแล้วถ้ามีเลขตัวถังก็จะดีมากนะครับเพื่อเรารู้ว่าเป็นรถปีไหนรุ่นไหนอะไรยังไงไม่ให้ผิดรุ่นแน่ๆนะครับ เออก็ ถ้าเกิดว่าจะไปทำอย่างเงี้ยถึงมันจะเป็นสีขาวเหมือนกันถึงมันจะเป็นสีดำเหมือนกัน ก็บอกสีขาวอย่างเงี้ยแต่แต่ละรุ่นแต่ละยี่ห้อเนี่ยเบอร์สีมันไม่เหมือนกันนะฮะถ้ายิ่งใกล้เคียง มันก็จะยิ่งเพี้ยนน้อยนะฮะถ้าเราทำสีสเกิร์ตกับสีรถเนี่ยคือรถอ่ะมันเป็น เหล็ก แต่สเกิร์ตเนี่ย มันเป็นไฟเบอร์เป็นพลาสติกอย่างเงี้ยยังไงเวลาทำสีออกมาสีมันก็จะเพี้ยนกันแน่ๆนะฮะ ยิ่งถ้าเกิดว่าที่เจอเจอบ่อยๆก็คือสีขาวมุกอย่างเงี้ยสีขาวมุกเนี่ยจะเพี้ยนบ่อยแล้วก็จะเพี้ยนเยอะ แล้วก็ยังไงก็จะทำสีไม่ค่อยเหมือนแต่ถ้าเรารู้เบอร์ ถ้าเรารู้เบอร์สีอย่างเงี้ยยังไง มันก็มีข้อได้เปรียบนะฮะอย่างถ้าเกิดสีขาวของ Toyota นี่ผมจำไม่ผิดศูนย์สี่ศูนย์ครับ City นี่ก็ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเปิด ประตูหน้าด้านซ้ายนะครับมันจะอยู่ข้างล่างนะครับเป็นแผ่นสีเขียวๆนะฮะมันจะมีทั้งเลขตัวถังแล้วก็มีเบอร์สีรถด้วยนะครับเดี๋ยวก็จะขึ้นตัวอย่างให้ดูนะครับก็คือมันก็จะมีบอกก็คือพูดง่ายๆว่าถ้าเกิดว่าเราจะทำสีรถเราจะใส่สเกิร์ตหรือเราจะทำสีกันชนหน้าอะไรเงี้ย ก็ถ้าเกิดว่าเราจะซื้อของมือสองหรือเราจะซื้อของใหม่ไม่ว่าจะเป็นของก๊อปหรือของแท้ เราก็ต้องมี รูปหน้ารถหลังรถเลขตัวถังแล้วก็มีเบอร์สีรถเนี่ยสี่อย่างนี้ประกอบกันยังไงก็ไม่ผิดนะ สามารถมาปรึกษาผมได้นะครับอย่างสุดท้ายก็คือถ้าเป็นไปได้มีแบบสเกิร์ต ถ้าเกิดว่าชนข้างหน้ามาอย่างเงี้ย เราเอาแบบข้างหลังก็ได้นะแบบข้างหลังมาดูว่าสเกิร์ตรุ่นนี้ข้างหน้าจะเป็นยังไงถ้าเกิดมันหายนะ สำหรับ อี พี นี้ก็ขอจบการรีวิวสเกิร์ตและการซ่อมนะครับบำรุงสเกิร์ตแต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณเพื่อนๆมากครับสวัสดีครับ